มาแล้ว บ่สู้แล้วตัวนี้ อึ๊บ
หลายแซ่บหลายกินน้ำกันน้อยเด้อพี่น้องเด้
อืม
อ
เกลือเด้อเนาะ
เออ
หิวข้าว โทรศัพท์
นะครับ มาแล้วฮะ
เงินข่อยมีอยู่ ร้อยห้าสิบในโทรศัพท์
แกงไก่ แกงไก่ใส่หมะเขือครับผม
บ่แล้วจักมันหักหยังเขาไปเช็คเบิ่งเหลือศูนย์ศูนย์ ข่อยโอ้ย
เมื่อกี้น่ะเกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
อีหนวดเฮ็ดสิ
<laughs> หม้อคว่ำครับยกมาละแม่นอีหลีผมเอา
หน้า หน้า จนลาจมป้อมแล้วเพิ่นเพิ่นยันถึงให้
เทเลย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 
เพิ่นยันถึงให้อะนะ
โอ้ย
หน้าลาแล้วบ่ได้กิน เกียงไก่เกียงไก่เต็มหม้อสิไปเทลงขี้ดินแน่โอ้ย
ตักน้อยแท้เอาอีกนะ
ตายอีกหลายเทื่อ
ว่าเอาตักอีกหลายเทื่ออีกหลายเทื่อ
นั่น ลุย
นะ
เพื่อนเนี่ยนะเดิน
เอาคือปิดบ่ได้เหรอ
คิดได้คนดี
กดแล้ว บ่ลง มาเลยแกะถ่านออกเอาเข้าใหม่มันพอตะบูน มากินดีกว่า ปิดบ่ลงบ่บูนว่าบ่ลง บ่ลงเลย
เดี๋ยวมันตับนี่
มาครับ
นี่
กินข้าวแซ่บๆกันเด้อเอาน้ำซ่าก่อนนะ เก๊กฮวยเก๊กฮวยเก๊กฮวยเออมา
ตะปูนี่โอ้ เผาเลย
มาก่อน
มักไปแล้ว
นะ มาล่างอยู่ ยืนนั่นนะ
ติดก็มาบ่ มันก็มาบ่ เพื่อ มันคือเพชร
แซ่บ ฮ้อน
เขาบุกมูได้เหมือน ฮะ
คือเออ
กินข้าวเฮือนพ่อใหญ่พามี ศรีนาเก ไก่ก็ไก่พ่อใหญ่หนวดผักก็ผักพ่อใหญ่หนวด มะอื้อก็มะอื้อพ่อใหญ่หนวด
คนแก่งอ่ะ
เป็นไง
พ่อใหญ่ลูก
ถ้าเกิดพ่อใหญ่หนวดว่ารักไก่มากเดี๋ยวไก่เจ้าแล้วที่บอกไก่พ่อใหญ่ลั่นอะไรก็พ่อใหญ่ลั่นมากินน้ำ ไก่เจ้าของเรามานำเยอะ ไก่ไปไก่เจ้าแล้วที่บอก
มาก็ได้ยินเด้อเสียงแก๊กๆมาว่า ที่ชอบอยู่ที่โลก
แล้ว
แต่ลูกน้องมาลักไก่แต่เก่า
ไม่ถูกถูก
มันไม่ใช่เอาปลาดอก เข้าได้สองข้ามเลย
ครับ
สองข้าม
ล็อกทางนี้ อันนั้นก้น
เขาอย่างเดียวบ่ มันมันเนาะ มันมาอื้อ
มีน้ำมันไก่
มันคือนางเบิ้งบ่เนี่ย
นี่ของน้อง
ว่าไปนั่งกินอยู่ข้างหน้าเลยครับ ปูสาดขึ้น ลายสามแยกเลย เดี๋ยวซัมนี่ยังความแล้วถึงไปกินอยู่รุ่นย่อไปเอา เผ็ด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 จะมองพี่ใส่พี่เลย เขาใส่เวลาสิบห้าสี่สิบหน่วยบ่ จะมีบ่
ต้องมีลูกโดด
ว่าเขาจะจะกินไม่ได้
โอ้
เสียท้องมันตาย ใส่รสชาติใส่แล้วด้วย อ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ด เสียงแล้ว เสียงแซวเจ๊เจ๊เจ๊ใส่ลง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงง ครั้งแรก ที่มากินข้าวอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เมื่อแรก
แต่เบิ่งรูปหมองเข่าเนี่ย เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ คงกินผู้เดียว คงกินผู้เดียวได้เลย
บ่มาข้าวเจ้าบ่ เบาหวานบังคับอยู่หรอก มีไฟ
มันค่อย ขาดแล้ว
ไฟฟ้าดับหากะมากินเนี่ย ปิดบ่ ปิดหม้อได้เนี่ย
แซ่บๆครับ
ไก่นี่บ่มีหัวเนาะ
อืม
เครื่องในก็บ่เห็นไป
แม่นบ่
บ่
บ่นะ
เครื่องในบ่เห็นนะ
อยู่หั้นเด้ตับก็อยู่หั้นเด้
แม่นบ่
อืม
มันแม่นพ่อใหญ่หนวดลักกินเป็นแกง ลักกินตับกับไตเลยครับต้องทำหม้อความ ความอย่างนี้ได้มันเว้าแล้ว
เว้ากันอยู่เด้ว่าสิบ่คว่ำบ่ <laughs> แม่นอีหลี
ด้วยความเดือดร้อนเส้นสใจนี่เลย โอ้ยโชคดีที่มันบ่มีบ่ปีนูถึงที่
อืมนี่เราซื้อแล้วขึ้นมาก้อยกันบัด
โอ้ยครับครับ
ฮะ
หมดเลยแล้วครับอิ่ม แซ่บๆครับผม
เจอบ่
เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ไปมัน พรุ่งนี้มือบ่ได้มันอื่นเราลืม